สวัสดีครับอยู่กับผมนะอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับวันนี้มีเบนซ์เข้าใหม่นะครับเป็น CLS นะครับผมปี 2013 เป็นเบนซ์ไทยแลนด์นะครับ คันนี้ ปี 13.13 นะครับ สภาพสวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูทั้งภายนอกและภายในกันนะครับผม กุญแจเป็น keyless นะครับผมทั้ง4บานนะครับมาดูภายในกันเลย ปุ่มต่างๆนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ลงขายนะครับผม รถเพิ่งมานะครับ เบาะสีเบจนะครับ เป็นรถศูนย์นะครับเบนซ์ไทยแลนด์นะครับ คันนี้ประวัติดีมากครับผมเป็นรถคนดังนะครับของประเทศไทยนะครับ สอบถามประวัติกับผมได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ขอคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะครับ ที่พร้อมตัดสินใจได้เลยนะครับ ได้ push start นะครับ รถศูนย์นะครับผม ไม่แท้ครับ นี่เกียร์คอนะครับ ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับคันนี้ อยู่ไม่นานนะครับออกไวแน่นอน นะฮะ สภาพ 90% นะครับ ตำหนินะครับ รอยการใช้งานนิดหนึ่ง หรือจะให้ผมทำสีใหม่ก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ภายในนะครับ สนใจจริงๆนะครับขอโอนจองนะครับ 20,000 บาทเท่านั้นนะครับผม หรือนัดชมรถจริงได้ที่แจ้งวัฒนะนะครับ แถวแจ้งวัฒนะนะครับ CLS 250 CDI นะครับ รถคนดังครับ ประวัติดีครับ ไม่น้อยมาก รีบเลยครับ ให้ไวครับคันนี้ ดูเบาะหลังนะครับ สวยครับผม สนใจจริงๆโอนจองได้เลยนะครับ คันนี้ออกไวแน่นอนครับผม อึ้งเลยผม